6 วิธีการลงทะเบียนกู้เงิน 10,000 กับธนาคารธกส.กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการลงทะเบียนนะครับกู้เงิน 10,000 กับธนาคารธกส.นะครับว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับขั้นตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆเพิ่มเพื่อนกับ Line BAAC Family หรือค้นหาเพื่อนทาง ID @BAAC Family อีกทางหนึ่งก็คือสแกน QR Code ตามที่ผมขึ้นไว้ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียนผ่าน Line BAAC Family เท่านั้นก็คือว่าทางธกส.เนี่ยการที่เราจะกู้เงิน 10,000 นะครับเขาต้องให้เราเนี่ยลงทะเบียนผ่าน Line BAAC Family เท่านั้นนะครับไม่ต้องไปติดต่อที่ธนาคารนะครับเลือกเมนูโควิด -19 นะครับเลือกลงทะเบียนรับความช่วยเหลือผ่านธกส.กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดนะครับเขาก็จะมีเมนูเก็บข้อมูลให้นะครับว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะฮะเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันพุธที่ 15 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะครับขั้นตอนที่3นะครับรอนัดหมายจากธนาคารทาง SMS และเตรียมหลักฐานรอการทำสัญญาดังนี้นะครับ1ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง 2 หมายเลขโทรศัพท์อันที่2เนี่ยหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าเวลาทางธนาคารเนี่ยเขาแจ้งผลเขาจะแจ้งผลผ่านทาง SMS นะครับ3สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้นะครับเป็นกรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ของธกส.หรือไม่มีบัญชีเงินฝากของธกส.นะครับการจะกู้เงินของธกส. 10,000 นะครับเป็นลูกค้าหรือไม่เป็นก็มีสิทธิที่จะสามารถกู้เงินของธกส.ได้นะครับว่าย้ำว่าสามารถกู้เงินได้แม้จะไม่เป็นลูกค้าของธกส.นะครับแต่ว่าคนไหนที่ไม่เป็นลูกค้าเนี่ยให้เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับขั้นตอนที่ 4 จัดทำสัญญาเงินกู้และเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับถ้าเราเตรียมข้อมูลอะไรหมดแล้วนะครับทางธนาคารนัดหมายทำสัญญานะครับเขาจะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปขั้นตอนที่ 5 ธนาคารจะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผ่านทางข้อความ SMS ถ้าเรายื่นเรื่องผ่านไปแล้วครับกรณีนี้ครับถ้ากรณีเราทำเรื่องทำสัญญาอะไรผ่านหมดแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะมี SMS แจ้งว่าเงินเข้าบัญชีของเราทาง SMS นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลองดู SMS ของตัวเองนะครับหลังจากที่เราทำสัญญาไปแล้วนะฮะขั้นตอนที่ 6 นะครับถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยธกส. A Mobile หรือบัตรเดบิตหรือบัตร ATM ถ้าเมื่อท่านนะครับได้รับ SMS ว่าเงินโอนเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดเงินได้จากตู้ ATM ของธกส.ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้แอปถอนใช้บัตรเดบิตหรือใช้บัตร ATM ในการถอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ